ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์วิชาเมฆฉายหลวงปู่ภูวัดอินทร์มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หากกล่าวถึงหลวงปู่ภูวัดอินทร์ท่านเป็นพระเถราจารย์ยุคเก่าผู้มีตบะบารมีอันแก่กล้า ศิษย์ในสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ในสมัยที่หลวงปู่ภูยังแข็งแรงดีท่านจะถือธุดงค์วัดมาโดยตลอด พอออกพรรษาท่านจะออกรุกขมูลมิได้ขาด ท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังเสมอว่า ได้ร่วมเดินธุดงค์ไปกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต เป็นบางครั้งบางคราว บางทีท่านออกธุดงค์ก็มีพระภิกษุติดตามด้วย ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ถึงเรื่องแปลกๆที่ได้ออกรุกขมูลไปตามป่าเขามากมายหลายเรื่อง ซึ่งล้วนแล้วแต่ตื่นเต้นน่าสนใจมาก ผจญจระเข้ในสมัยที่ท่านเดินธุดงค์ มีอยู่คราวหนึ่งท่านได้ปักกลดพักอยู่ใกล้บึงใหญ่แห่งหนึ่งใกล้บริเวณนั้นมีหมู่บ้านเล็กๆที่ชาวบ้านปลูกอาศัยอยู่ 2-3 หลังคาเรือน ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้เที่ยงวัน อากาศร้อนอบอ้าว ท่านจึงได้ผลัดผ้าอาบและลงสรงน้ำในบึงใหญ่ พอดีชาวบ้านแถบนั้นเห็นเข้าจึงได้ร้องตะโกนบอกท่านว่า หลวงตาอย่าลงไปมีจระเข้ดุ แต่ท่านมิได้สนใจ ในคำร้องเตือนของชาวบ้าน ท่านกลับเดินลงสระน้ำในบึงอย่างสบายใจ ในขณะที่กำลังสรงน้ำอยู่นั้น ท่านได้แลเห็นพลายน้ำเป็นฟองขึ้นเบื้องหน้ามากมายผิดปกติเมื่อได้เพ่งแลไป จึงได้เห็นหัวจระเข้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ห่างจากตัวท่านประมาณ3 วา พร้อมกันนั้นเจ้าจระเข้ยักษ์ มันหันหัวมุ่งตรงรีมาหาท่าน แต่ท่านก็มิได้แสดงกิริยาหวาดวิตกแต่ประการใด กลับยืนสงบตั้งจิตอธิษฐานเจริญภาวนาจนจระเข้ว่ายมาถึงตัวท่าน พร้อมกับเอาปากมาดุลที่สีข้างของท่าน ทางด้านซ้ายและด้านขวา ข้างละ3 ครั้ง แล้วก็ว่ายออกไปมิได้ทำร้ายท่าน เรื่องนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ต่อชาวบ้านที่ยืนดูอยู่บนฝั่ง เมื่อท่านขึ้นจากน้ำชาวบ้านต่างบอกสมัครพรรคพวกเข้าไปกราบนมัสการด้วยความเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก และได้ขอของดีจากท่านคือตะกรุด ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ว่าในขณะที่เผชิญกับจระเข้ ท่านได้เจริญภาวนาอรหังเพียงเท่านั้น เสือเลียศีรษะ ท่านได้เล่าให้ฟัง คราวที่เดินธุดงค์รอนแรมไปในป่าใหญ่เพียงองค์เดียว ในขณะที่เดินอยู่กลางป่า ขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายมากแล้ว พร้อมกับร่างกายเหนื่อยล้าอ่อนเพลียมาก เพราะท่านออกเดินมาตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้หยุดพักเลย พอเห็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ริมทางเกวียนร่มรื่นดี จึงได้หยุดพักอยู่โคนต้นไม้นั้น บังเอิญเกิดเคลิ้มหลับไป ทั้งๆที่ยังไม่ได้ปักกลด เพราะคิดว่าจะนั่งพักสักครู่ พอหายเหนื่อยก็จะเดินทางต่อไป ในขณะที่กำลังหลับเพลินอยู่นั้น ก็มาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เมื่อรู้สึกว่ามีอะไรมาเลียอยู่บนศีรษะของท่าน ท่านจึงได้ผงกศีรษะขึ้น พร้อมกับหันหลังไปดู ก็เห็นเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ยาว ประมาณ8 ศอก ยืนผงาดอยู่ แต่ไม่ได้ทำร้ายประการใด พอเจ้าเสือลายพาดกลอนมันรู้ว่า สิ่งที่มันเลียอยู่นั้นรู้สึกตัวตื่นขึ้น มันกลับเดินเลยไปเสียมิได้ทำร้าย ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังพร้อมกับหัวเราะฮือว่า ตอนเสือมันเดินผ่านไป ได้ยินเสียงข้อเท้าของมันเพาะเพาะในเวลาเดิน ผจญงูยักษ์ เนื่องจากการเดินธุดงค์ของท่าน ออกจะแปลกสักหน่อย ตรงที่ไม่ค่อยเลือกเวลา เพราะว่าส่วนมากพระภิกษุองค์อื่นๆ มักจะเดินกันตอนกลางวัน ก่อนตะวันตกดิน ถึงจะหาสถานที่ปักกลด ส่วนหลวงปู่ภูท่านมิได้เดินเฉพาะกลางวันเท่านั้น ตอนกลางคืนท่านก็ออกเดินด้วย เพราะท่านเชื่อมั่นในตัวเอง อีกทั้งวิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมา ท่านก็ถือว่าสามารถคุ้มกายท่านได้ มีอยู่คราวหนึ่ง ท่านได้ออกเดินธุดงค์ในเวลากลางคืน โดยอาศัยแสงจันทร์เป็นเครื่องส่องนำทาง แต่ก็ไม่สว่างมากนัก พอจะมองเห็นบ้าง ทั้งนี้เพื่อจะมุ่งหน้าไปถึงหมู่บ้านตอนเช้า เพื่อรับบิณฑบาต การเดินทางกลางป่าดงดิบ รกรุงรังไปด้วยแมกไม้นานาชนิด อีกทั้งเถาวัลย์ระเกะระกะเต็มไปหมด แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อท่านนัก ในขณะที่ท่านกำลังเดินผ่านสถานที่แห่งหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงสู้ๆ และเสียงใบไม้ดังกรอบแกรบ คล้ายเสียงสัตว์เลื้อยคลานผ่าน ท่านก็หยุดเดิน เพื่อดูให้แน่ว่าเป็นเสียงอะไร พอท่านหยุดเดิน เจ้างูยักษ์ก็โผล่หัวออกมาจากดงไม้ ตัวโตเท่าโคนขา และตรงเข้ารัดลำตัวของท่านโดยรอบ ท่านตั้งสติ ยืนตรง พร้อมกับเอากลดยันไว้ มิได้ล้มลง เจ้างูยักษ์ยังพยายามจะฉกกัดใบหน้าของท่าน แต่ท่านได้สติ ยืนนิ่ง ทำสมาธิจิต เจริญภาวนาอยู่ครู่หนึ่ง เจ้างูใหญ่ตัวนั้นมันก็คลายจากการรัดร่างของท่าน แล้วเลื้อยเข้าป่ารกไป มิได้ทำอันตรายแก่ท่าน ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่ภูมีชีวิตอยู่ ท่านมิได้ใช้เวลาให้ว่างเปล่า ทุกเวลาของท่านมีค่ามาก มุ่งหน้าปฏิบัติ มีพุทธภูมิเป็นที่ตั้ง การร่ำเรียนวิชาอาคมมาก็เพียงเพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ นับว่าท่านมีเมตตาธรรมสูงส่ง การอธิษฐานบาทลอยทวนน้ำสำเร็จสุดยอดต้องใช้เวลาปฏิบัติวิชาละ10 ปี จะเสกน้ำมนต์ให้เดือดได้ ต้องเรียนถึง 11 ปีเต็ม ฉะนั้นการศึกษาวิชาอาคมของท่านกว่าจะสำเร็จจะต้องใช้เวลาถึง 71 ปีเต็ม การที่ท่านมุ่งมั่นเรียนวิชาดูเมฆหรือเรียกกันว่าวิชาเมฆฉาย ในพจนานุกรม หมายความว่าการอธิษฐาน โดยบริกรรมด้วยมนต์คาถา จนเงาของคนเจ็บลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วพิจารณาดูคนเจ็บนั้นเป็นอะไร ส่วนวิชากสิณนั้นหมายถึงอารมณ์ที่กำหนดธาตุทั้งสี่ มีปฐวี อาโป เตโช วายโยธาตุ ซึ่งวิชาทั้งสองที่ท่านได้เพียรพยายามศึกษา เพื่อมุ่งช่วยเหลือมวลมนุษย์ที่ประสบเคราะห์กรรมเป็นต้น การบำเพ็ญปฏิบัติของท่านจะเริ่มขึ้นหลังจากท่านได้ฉันจังหันแล้ว คือเวลา 7 นาฬิกาตรง ตลอดชีวิตท่านฉันเพียงมื้อเดียวมาโดยตลอด ผลไม้ที่ขาดไม่ได้คือ กล้วยน้ำว้า ท่านบอกว่าเป็นโสมเมืองไทย เวลาท่านออกบิณฑบาตทุกวัน ซึ่งถือว่าเป็นกิจวัตรของพระสงฆ์ที่พึงปฏิบัติ ทั้งๆที่ท่านไม่จำเป็นจะต้องออกก็ได้ เพราะเจ้าฟ้าสมเด็จกรมพระนครสวรรค์พินิจได้จัดอาหารมาถวายทุกวัน แต่ท่านก็ได้บอกว่าการออกบิณฑบาตโปรดสัตว์เป็นกิจของสงฆ์ เมื่อท่านฉันจังหันเสร็จแล้วก็จะคลองผ้าลงโบสถ์และลั่นดานประตูเพื่อมิให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนท่าน จะเจริญพุทธมนต์ถึง 15 ผูก วันละ 7 เที่ยว แล้วจึงนุ่งวิปัสสนากรรมฐานต่อไป จนถึงเที่ยงทุกๆวัน ท่านเคยเล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดฟังว่า ขณะที่นั่งกรรมฐานอยู่ พอได้เวลาเที่ยง ทางการจะจุดปืนใหญ่ เพื่อบอกเวลาว่าเที่ยงแล้ว ในขณะที่จุดปืนใหญ่ กูหงายหลังทุกที พอท่านพักได้ชั่วครู่ก็จะบำเพ็ญเจริญภาวนาต่อไป จนถึงตีหนึ่งจึงจะจำวัด ถึงแม้ตอนท่านชราภาพ ท่านก็ไม่ได้ขาดจากการลงทำวัด เว้นแต่ท่านอาพาธหนักจนลุกไม่ไหว ท่านก็เจริญวิปัสสนา โดยการนอนภาวนา ซึ่งในพระธรรมวินัยได้กล่าวไว้ เรื่องวิปัสสนากรรมฐาน การปฏิบัติด้วยอิริยาบถสี่คือยืน เดิน นั่ง นอน ก็ปฏิบัติได้ ท่านเคยเปิดก้นให้ลูกศิษย์ดู พร้อมกับถามลักษณะก้นของกูเป็นอย่างไร ลูกศิษย์ก็ตอบว่า ก้นหลวงปู่ด้านเหมือนกับก้นของลิง ท่านจึงได้บอกว่า ปฏิบัติอย่างนี้ ไม่ได้ดีแล้วจะดีเมื่อไร คนที่เป็นอาจารย์เขา จริงอย่างเดียวไม่พอ ต้องจังด้วย คือต้องทั้งจริงและจังควบคู่กันไป ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา